ลุงพระเจ้าตากแล้วใครเก็บคะ
แล้วคุณมาลงเอยในไอ้แมสวินโดว์อยู่ไหน
อะ
ฉันก็
สตันเลย
ตอบได้นะสิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้คือฉันบินข้าม
ตากแล้วใครเก็บ ใครเก็บอ่ะ
ฉันกับผู้นำทางเฟรชเกือบบินรอบโลกได้สำเร็จ
เจ้าตากแล้วใครเก็บ
ฉันทำเหมือนที่เอมิเลียแอร์ฮาร์ต
ภารกิจใกล้จบ
ใครเก็บอ่ะ
และเธออาจจะปลอมตัวได้เนียนมาก
สวัสดีครับ
สำคัญคือคุณกลับมาแบบครบ32
ช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้
ฉันไม่รู้จะพูดแบบนั้นกับเครื่องบินได้ไหม
เงียบๆนะครับช่วงนี้ไม่ได้มีงานอะไรเท่าไหร่
ใช่
เฮ้ถามซิว่ายานอยู่ไหน
จำได้ไหมว่าคุณจอดไว้ไหน
จอด
ไม่ลืมครับพี่เกมสวัสดีครับ
37ถนนโลคัส
พี่เกมยังไม่นอนอ่ะดึกกันนะ
ชอบจังตอนเอเลี่ยนให้ที่อยู่
ฟอร์ม
โอเคทำตัวเป็นไว้ส่วนเราจะออกไปเช็คยาน
ปากีสถานโอ้ too far
แบตเตอรี่ก้อนเดียว
บอลเทาเหรอครับ พี่สมสวัสดีครับ
ให้ตายโคลนพวกนี้มีประโยชน์จริง
เทาควันบุหรี่ เออน่าสนใจน่าสนใจ
สีได้แต่ไม่เห็นจุดยางตกเลย รายนิวยอร์กปี 1950
มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ถ้าทำให้เอมิเลียพูดได้เราอาจจะพอเดาได้ว่ารอรี่กับซาร่าจะกลับมาเมื่อไหร่จริงไหม
จากนั้นลั่นระฆังแต่งงาน
One word Pakistan as you know Pakistan I know yeah
ฮะ
They from Indonesia fan Hi you are Korean no I'm a
ฉันไม่อยากยอมรับมันทีแรกแต่
Thai people คิดถึงจังนะ
ในคือ
ก็ถ้าได้มีงานนะพี่เกมถ้ามีงานก็น่าจะได้เจอกันนะครับ
ขอพูดได้ไหม ขอบคุณที่เข้าใจฉัน
แน่นอนและ
ดึกเพราะรอลุงอ๋อ มาดึกดึก ผอมลงหรือเปล่า ใช่ครับผอมลงเพชรผอมลง
เก่าไว้เบื้องหลัง
เพราะว่า
ทิ้งเรื่องเก่า
ไม่
เรื่องหลังฉันฟังอยู่
ได้ออกกำลังกายหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็
เรื่องที่นายขังฉันไว้แบบนี้ถ้านาย
คุมอาหารด้วยแหละมั้ง
ฉันหักคอ
กินน้อยลงใช่
หายกัน
หายกันโอ้ฉันเห็นด้วยกับที่เธอพูดฉัน
You have many fans in Myanmar โอ้ Really Really เวียดนามเวียดนามรักหนูมากๆขอบคุณครับ
ต้นกัน
เล่นมุกแบบนี้
เยอร์สอง
เล่นมุกแบบตัวเองยังงง
น้องจะผู้เส
ขอให้มีงานเร็วๆนะรอเจอเลยอยากเห็นน้องเพชรเซนซีอีกน่ารักขอบคุณนะครับ คือเพชรไม่ได้ มาไลฟ์นานไม่ได้มาแบบไม่ได้มาเล่นมุกกับใครไม่มีคนเล่นมุกด้วยนานละ คิดไม่ทันตามไม่ทัน Hi Good morning from Philippines โอ้ฟิลิปปินส์ What time in Philippines น่าจะใกล้ๆกันนะ
ฉันกับผู้นำทางเฟรชเกือบ
My birthday อ่ะ Happy birthday นะครับคิดถึงทุกๆคนมากครับก็
ฉันแอบใส่แคปซูล อย่างน้อยเธอจะได้ไม่สะกิด ฉันเองมีความคิดว่าเธอสงบ
ก็อยากมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามนะ
ที่แปลกที่สุดที่เคยเห็น
แต่มันยังไม่มีนะครับ
เธอไม่มีวันรู้ว่าคนกลุ่มนี้อะไร
ขอไอจีหน่อยค่ะ
ของพวกเขา
ไอจีครับ ก็นี่เลยนี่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 ไง
จูเลียใช่
ผอมลงผอมลงครับผอมลง
โอเคทำให้เธอสงบเราไม่ได้เป็นบ้าน
ผมน้ำหนักลงมาจะประมาณ
ได้นะ
3 4 3 3-4 โลได้นะ น่าจะประมาณนั้น
ฉันจะไม่ทำแบบนั้นตอนนี้เธอตื่นเต็มที่ เธอตื่นเต็ม
แล้วผมลงเหรอ
เอาแยนของเรามาได้ยังไง บอกมาว่ารอรี่กับซาร่าอยู่ไหน ซาร่าอยู่ที่ไหน
อ๋อ Midnight in Philippines อ๋อ เร็วกว่าไปครึ่งชั่วโมง ตอนที่เพชรเล่นหนังบูบูนะครับ เตะต่อยยิงปืนแล้วยิงปืนระเบิดกระท่อมไหมระเบิดกระท่อมไหมพี่เกม
นอนซะเอลี่
What your favorite subject ชอบเพราะอะไรอ่ะ หนังครับ Subject is movie. There are so many and I look forward to you see all. Thank you so much ครับ ลินลิน ทวิงทวิงละ <laughs> ผอมลงใช่ไหม แบบไหนแบบไหนดีกว่ากันนะครับผอมลง แบบตอนเนี้ย หรือว่าแบบเมื่อก่อน
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ด
ยังหาจุดพอดีไม่ได้ อ่ะ แมวพี่วินเหรอ แมวพี่วิน น้องอยู่ตรงอันนี้ครับ น้องอยู่ตรง BTS อโศก ผอมลงแล้วหล่อขึ้นด้วย <laughs> ขอบคุณครับ กินน้อยครับ ช่วงนี้ค่าครองชีพมันสูง เงินเฟ้อเนาะ น้องวินอยู่ตรง BTS อโศกพี่เกม เช้าเช้าอ่ะ เช้าเช้าเจอ น้องจะนอน รับแขกรับลูกค้าอยู่ครับ ผอมลงจะหล่อขึ้นเยอะเลย อ๋อ ขอบคุณครับ แต่เพชรกลัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าผอมมากๆ เวลาแบบใส่เสื้อผ้ามันจะไม่พอดีเนาะ ถ้าถามว่าชอบแบบก่อนหน้านี้เหรอ เฮ้ยก่อนหน้านี้เพชร ตัวใหญ่นะพี่สมแบบอ้วนนะใช่ไหม ไม่มีแผนไปทะเลอีกไหมครับ ตอนนี้แผน ถ้าแผนเที่ยวเนี่ย อยากเข้าป่ามากกว่า อยากเข้าป่า เดิน แบบขึ้นเขาอะ อะไรอย่างเงี้ยครับ How are you today? Oh, today I'm working and fitness cardio just do.
จอห์นลี่ ทำให้พระเจ้าจะต้องเริ่มต้น
พี่เพชรรู้ไหมคนเราไม่สามารถจิ้มแก้มแล้ววิ่งตายไม่เชื่อลองทำดู รู้นะรู้นะ รู้จะหลอกให้ทำ
ไปดูครับไปดูก่อน หนึ่งในความสุขที่แท้จริงของการมีร่างกายไว้สำรอง
กรุงเทพกี่โมงเชียงใหม่ 5 ทุ่มครึ่งกรุงเทพ 5 ทุ่ม 31ครับ จะเร็วกว่า1 นาที
จับกุมผู้บุกรุกได้ชีวิตเราที่ดูเหมือนจะมีจาก
คิดถึงครับ เป็นกำลังใจเสมอขอบคุณนะครับ
มึนเมา
ก็
ยอดเยี่ยมมาก ความพยายามช่วยเพื่อน
จะ พยายามหานะ พยายามหางานนะครับ
ตอนนี้เราจะต้องปลดบาเรีย
เขาหัวหมวกเหรอ นครนายก
หัวหน้า
แลนด์มาร์คหินสวยดีไม่เหนื่อยมากไหมมันร้อนไหมครับ
ข้างนอกขณะที่เราปลอดภัยอยู่ข้างใน
ไม่อยากได้ที่มันแบบ เป็นป่าๆแบบมีต้นไม้หน่อย
จับกุมผู้บุกรุกแล้วเราอาจ
เพราะ
และเรา
มีอยู่ปีหนึ่งเพชรเคยไปเดินภูสอยดาวมา
ฉันจะไม่ยอมเสี่ยง
โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
พี่น้องโคลน
รองเท้าพังไปลงมารองเท้าพังไปเลย
หรือไม่ก็
You come again soon หวานมัดว้า
ปลดบาเรีย
ไว้ see you นะครับ
ลง
แม่ เจอกันครับ Do you speak Swedish? I can't speak. I can't speak. พี่เพชรขอสามท่าน่ารัก เนี่ยท่านี้ง่าย คำดาวครับคำดาว
เธอต้อง
I try to learn English but
คู่ของโลกเอเลี่ยนเก่าแก่
it's so hard for me นะ
จิตของพวกเธออย่างหนัก
พี่คิดว่ามันต้องพูดทุกวันนะเนาะถึงจะแบบ
โทษด้วยเชิญเลย
ฉันทำได้นะ มีครูสอนที่ดีที่สุด
ใช้จนคล่องอ่ะ
ดูเหมือนเป็นงานช้างนะทำไมนายไม่ทำเองล่ะจอใช่ไม่ได้ว่านะแอสตราแต่ฉันก็อยากให้ผู้เชี่ยวชาญทำจอ
ไม่อันตรายไม่เลยสักนิดแถมเป็นโอกาสให้แอสตราได้เรียนรู้
โอเค
To baby I hope you get well soon นะครับ
เธอไม่รู้อะไร เธออยู่คนเดียว
What your
เดียวเดียวดาย เธอทำทุกอย่างเพื่อ
เอา ให้ทายอ่ะ
ซาร่าอยู่ไหน
What do you think about my age?
ถ้าสิ่งมีชีวิตนี้เอมิเลียเธอเหนื่อยมากแล้วเราควรพอได้แล้ว
I can continue to study Thai so you study Burmese What Burmese What was have an idea มากคุณนะ
มีความแตกแยกในความทรงจำของเธอ
I don't understand you.
ดัน
Have a good dream ครับ
ฉันพยายาม
Have a good dream too ครับ I try to say in English. พี่เพชรหยุดเสาร์อาทิตย์ปกติไหมอ่ะหยุดครับหยุด อ่ะ เฉลยก็ this year on August I will 30. อ๋อ Myanmar language อ่า อืม น่าจะยากอยู่ I think that's so hard, right? <laughs> For me. เดี๋ยวเพชรจะไปแล้วนะ ก็ เห็นดูไม่มีใครช่วยเลยเนาะไม่มีใครช่วยเลย ก็ถ้ามีเวลาก็จะแวะมาใหม่นะพี่เพชรกำลังขึ้นเลข3มาปีนี้ครับ ยังไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้น แต่ปีเนี้ยสักช่วงสิงหา เลข3นะครับ มีของขวัญไปส่งก็ใช้เวลาว่าอยู่ที่จีนอ๋อไม่เป็นไรครับ เอาที่สะดวกเลยนะครับช่วงนี้ทำอะไรช่วงนี้ทำแต่งานประจำอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้แบบทำอย่างอื่นเลย ก็อาจจะมีงานเข้ามาบ้าง แต่ว่า นานๆทีครับนานๆจะมีเข้ามา เข้ามาไม่เยอะ นานๆที My name ดิวยาดิวยา I'm a India girl. Nice meet you. Nice to meet you too ครับ เกิดเดือนเดียวกันนะฮะ คนเกิดเดือนนี้จะหน้าตาดีเนาะ <laughs> You are incredible beautiful. Thank you so much. เหงาไหม ก็มีบ้างครับ อีก2 นาที เย่เย่ I wish to meet you in one day too ครับ You are speak so cute. How do you feel today? I'm good today, good. อ่า <laughs> เรียนเองเก่ง <laughs> หวังว่าปีนี้จะได้กันที่ไทยนะ ก็ ยินดีครับ อยากหวังว่าจะได้เจอกันนะครับ How are you
การเรียนรู้
now? I'm 29
ที่มี MFGM ให้เขา
years old.
และก่อนนอน
I come to Singapore someday. Ah, I wish to go there to Singapore.
เอนฟาโกรเอพลัสทุกวัน
I have a plan now. I have a plan to go to Japan. Is a
สนับสนุนโดย 3BB กิกะทีวี
is
เธอ
จะบอกไงดี
ไทย
ชอบอะ
เขาบอกอะไรอย่าง
ฝันดีนะครับไลฟ์บ่อยนะครับเพชรก็ครับ
ฉันไม่เคยดื่มเลย หมายถึงเหล้า
อยากมาไลฟ์บ่อยๆเหมือนกัน แต่บางทีไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ เนี่ยก็คุยไปเรื่อยนะ
นายไม่อยากเป็นเพื่อน
ขอให้ทุกคนเป็นวันที่ดี support นะครับขอบคุณนะครับ What is your hair color? This are black
นั้นเริ่มจากการ
and
บางอย่างพลาดมันไปและตอน
a little red color. You like K-pop?
สายเดียวกับมัน
I like it. Make a heart for me.
ตั้งแต่ร่วมกับพวกนาย
อยู่รอดแต่งานนี้
แต่ยังไม่เคยไปนะ แต่อยากไปมากเลย แต่น่าจะต้องทำการบ้านเยอะเพราะเพชรยังไม่เคยไปเลย
อยู่กับปัจจุบัน
น่าจะต้องไปถามคนที่เขาเคยไปอะไรครับ ชินชาเพชรชินชาครับ Can you sing a song ครับ <laughs> next time นะครับ
โอ้แล้วขอบอกอะไรอย่าง
ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยว I have to go now นะครับ and see you next time when I live วันเสาร์ที่ช่วงนี้ไปทำอะไรคะ ช่วงนี้ครับก็ถ้าเกิดมีงานอ๋อจะมี cast ซีรีส์ด้วยวันเสาร์ ที่จะถึงนี้ก็มี cast ซีรีส์ครับ แล้วก็ ถ้าวันว่างๆก็กะว่าอยากจะไปพักผ่อนไปต่างจังหวัดอะไรบ้างเนี่ยครับ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ไปเลย ครับก็ ไว้ Japan for your trip travel vacation <laughs> เพจ Go Graph Japan เลยครับ เพจชวนเที่ยวสุดๆ คนให้คนรู้มาขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับ
นั่นคือตัวที่คิดที่ดีนี่
Can wait
จับเขาไว้ ก่อนเขาเป็นฮีโร่
ครับ เดี๋ยว
ฉันไว้
เพชรไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ ฝันดีนะครับทุกคน I have to go ละ See you next time นะครับ Good night ครับ Bye bye ครับ
ที่ผมรู้จักจะเป็นหัวหน้าที่ดี มีทรงผม
<laughs> นี่ชอบนะฉันไม่เข้าใจเลยแต่ฉันอยู่นี่ <laughs> I see you นะครับ I see you
ไม่
บ๊ายบายครับ
ใช้
นั่นไม่ใช่เลย ผมรับใช้เธอ
อ๋อ งั้นเธอคง